มีใครเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงต้องใส่แบคทีเรียลงไปในตู้ปลา ในคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ทุกคนนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะพาทุกคนนะครับไปล้วงลึกหาคำตอบนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนจำสองตัวละครนี้ให้ดีๆนะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆนะครับทุกคน ซึ่งตัวละครแรกของเรานะครับ มีชื่อว่าแบคทีเรียแอมโมเนียนะครับ และตัวละครที่สองของเรานะมีชื่อว่าแบคทีเรียไนไตรท์นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อตัวละครทั้งสองตัวนี้ครับ ผมก็ได้สมมุติมาให้ทุกคนเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อแบคทีเรียจริงๆนะครับ ทุกคนสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับว่าวัฏจักรไนโตรเจนนั่นเองนะครับ ทุกคนถ้าใครอยากรู้ลึกจริงๆนะครับ เราไปเริ่มหาคำตอบกันเลยดีกว่านะครับ หรือว่ามาไขข้อสงสัยกันนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ เวลาเราให้หัวอาหารน้องกุ้งไปใช่ไหมครับ น้องกุ้งก็จะเข้ามากินหัวอาหารและก็จะขี้ออกมาเป็นของเสียนั่นเองนะครับ ซึ่งของเสียในที่นี้นะครับ เรียกว่าแอมโมเนียนะครับ ซึ่งอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตภายในตู้แม่น้ำของเรามากๆเลยนั่นเองนะครับ แบคทีเรียตัวแรกของเรานะครับ หรือว่าตัวละครตัวแรกที่ผมพูดไปต้นๆคลิปนะครับ ทุกคนมันก็จะมากินแอมโมเนียนะครับ แล้วก็อึออกมาเป็นไนไตรท์นั่นเองนะครับ ซึ่งไนไตรท์ก็จะอันตรายน้อยกว่าแอมโมเนียนิดหนึ่งนะครับ ทุกคน แต่ยังอันตรายอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวละครที่สองของเรานะครับ ก็จะมากินอึของไอ้แบคทีเรียตัวที่หนึ่ง หรือว่าตัวละครตัวที่หนึ่งนะครับ หรือมากินไนไตรท์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะขี้ออกมาหรือว่าอึออกมาเป็นไนเตรตนะครับ ซึ่งปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าต่อน้องปลาหรือว่าต่อน้องกุ้งภายในตู้แล้วนะครับ และไอ้เจ้าไนเตรตตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้น้ำของเราได้ด้วยนะครับ ทุกคน แต่ถ้าเจ้าไนเตรตตัวนี้นะครับ สะสมกันอยู่ที่ปริมาณมากๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตภายในตู้เราได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราเลยต้องทำการถ่ายเทน้ำออกนั่นเองนะครับ ทุกคน หรือว่าเปลี่ยนน้ำนั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังงงๆในสิ่งที่ผมพูดมาอยู่นะครับ ซึ่งผมก็จะทำลำดับขั้นตอนการเกิดนู่นเกิดนี่ให้ทุกคนดู หรือว่าวัฏจักรให้ทุกคนดูนะครับ เป็นรูปภาพเลยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ซึ่งเรายังไม่ได้คำตอบเลยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงต้องใส่แบคทีเรียลงไปในตู้แม่น้ำนะครับ ซึ่งผมก็จะมาตอบให้ทุกคนชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะครับ ซึ่งในตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีแบคทีเรียที่คอยกินแอมโมเนียและไนไตรท์อยู่นะครับ แต่ในตู้แม่น้ำของเรานะครับ ไม่มีแบคทีเรียที่คอยกินแอมโมเนียและไนไตรท์นั่นเองนะครับ เราจึงต้องใส่แบคทีเรียเพื่อที่จะกำจัดแอมโมเนียและไนไตรท์นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ หรือช่วยตอบคำถามสำหรับทุกคนนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะผมตั้งใจทำมากๆนะครับทุกคน ไว้ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ